ดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้มีรถไถใหญ่นะครับ M108 นะครับมานำเสนอคันนี้จริงๆลูกค้าเคยจองไว้แล้วแต่ว่าวงเงินไอ้กู้ธกสของเขาไม่พอนะครับก็เลยต้องขายต่อนะครับ คันนี้ รถมีการเก็บสภาพนะครับภายนอกนะครับ ตอนที่ได้มาเนี่ยเครื่องเกียร์ระบบการทำงานหลักๆคือปกติหมดนะครับแต่ก็จะมีเก็บสีนะครับเก็บรอยถลอกอะไรพวกนี้นะครับที่มันตามการใช้งานแหละนะครับ คันนี้รถพื้นฐานเดิมเนี่ย ก็ใช้ติดคีบนะครับจะมีไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยฐานรองนะครับ ค้ำตัวคีบแล้วก็จะมีขยับหลังคานะครับ รถก็คือจะไม่ได้ใช้ไถหรือว่าใช้ดันนะครับ สภาพภายนอกอย่างไฟเบอร์เนี่ยฝากระโปรงเนี้ยสีเดิมนะครับ แต่ที่ว่าเก็บก็จะเก็บไอ้ข้างล่างเนี่ยไอ้รอยถลอกอะไรต่างๆนะครับ รถมันก็มีอายุการใช้งานนะครับคันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับ แกะตรงนั้นหรือตรงนี้ก็มีบ้างนะครับอันนี้ตามอายุนะครับ รถปี56อันนี้ลูกค้าเดิมนะครับ แปลงไอ้ตรงสวิตช์ตัวนี้นะครับไอ้ที่ว่าตบเต่ากระต่ายนะครับตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานโอเคอยู่ก็เลยไม่ได้แปลงกลับนะครับเพราะสวิตช์ข้างล่างมันชอบเสีย อย่างอื่นก็ตามสภาพนะครับเบาะเบอร์อะไรก็เย็บให้ใหม่นะครับ คันนี้รถปี56นะครับรถประมาณ10ปีแล้ว ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับกระทะล้อสีเดิมๆอ้าวด้านท้ายนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยได้ไถไม่ค่อยได้ดันนะครับด้านท้ายไม่ค่อยได้ใช้นะครับไอ้พวกชุดเสื้ออะไรต่างๆพวกนี้ ไม่มีแตกไม่มีเชื่อมนะครับรถใหญ่จะเจอกันบ่อย ไปลากอะไรหนักๆมาแตกแล้วก็เชื่อมแล้วก็เก็บน้ำมันไม่อยู่นะครับน้ำมันรั่วซึมคันนี้ด้านท้ายแห้งนะครับพวกกระบอกช่วยยกเนี่ยทั้งสองข้างพวกนี้ ไม่มีรั่วนะ จอดมานี่ ยังไม่เห็นรั่วซึมนะครับคันนี้ ก็ถือว่าท้ายโอเคแต่มันก็ เก่าตามอายุนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับ แต่คันนี้เปิดไม่แพงนะครับใบดันอย่างเดียวเนี่ย619,000 บาท รถใหม่ราคา 1.6 ล้านนะครับ ผ่านไป10ปีหายไป1 ล้าน แต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเท่าที่ลอง เครื่องเกียร์อะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคเลย shuttle อะไรก็มาเร็วนะครับ เนี่ยจะมีเก็บสีพวกนี้มันไฟเบอร์พวกนี้มีเก็บสีอันนี้บอกเลยนะครับ จะไม่ใช่สีเดิม แต่เครื่องเนี่ยสีเดิมไม่ได้ยุ่งนะครับพวกนี้สีเดิม มีการเก็บแลกเกอร์ให้ แค่นั้นนะครับ อย่างที่แจ้งไปเครื่องเกียร์ไม่ได้ยุ่งนะครับรถมาคือใช้งานได้ปกติอยู่แล้วมีการเก็บภายนอกให้แค่นั้นเอง สำหรับคันนี้นะครับ รถปี56นะครับมีใบดันอย่างเดียว ราคาเปิดไว้ที่ 619,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ไกลๆนะครับไม่สะดวกมาดูก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับเบอร์โทร 0994945351 นะครับ อยากจะดูตรงไหนของรถนะครับหรือว่าอยากจะให้ทดลองอะไรก็แจ้งมาได้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ถ้า ลูกค้าสนใจนะครับเบอร์โทร 0994945351 นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับถ้า สนใจโทรติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ